ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะมาแต่งโคนทุเรียนกันนะครับ นะครับ โคนทุเรียนที่มีใบไม้หรือว่าเศษวัสดุนะครับที่จะนำเชื้อราได้นะครับเราก็ต้องเอาออกนะครับแล้วก็ถอน หญ้าออกไปด้วยนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่คือใบของทุเรียนนะครับที่เราตัดติ่งกิ่งนะครับมันก็จะมีสีขาวๆขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นตัวนำเชื้อราอย่างดีนะครับถ้าเกิดว่าเขาโดนความชื้นเยอะๆนะครับ ก็อยู่ใกล้โคนต้นนะครับก็จะทำให้ทุเรียนของเรานั้น เกิดเชื้อราได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการของเราก็คือว่าเอาใบพวกนี้ครับ ใบ ทุเรียนหรือว่าใบ ปาล์มใบยางที่อยู่ใกล้ๆนะครับออกให้หมดนะครับ ออกให้หมดให้ไกลจากโคนต้นทุเรียนออกไปนะครับเดี๋ยวก็หญ้านะครับแล้วก็เราก็ถอนออกนะครับเนี่ยครับ เราถอนออกเพื่อที่จะให้โคนทุเรียนนั้น โล่งนะครับให้โคนทุเรียนโล่ง นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโคนต้นหมักหมมนะครับก็จะทำให้เกิด เชื้อราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใบไม้นะครับสำคัญนะครับ ใบไม้พวกนี้ครับนี่ครับสีออกสีดำๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ เราก็ กำจัดทิ้งไปได้เลยนะครับเอาห่างโคนต้นไปได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับหน้าฝนแล้วนะครับก็ ขยันเอา ใบออกสักนิดนึงก็ จะได้ผลดีนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ